สวัสดีครับน้องๆในบทเรียนนี้นะครับพี่ดิฟจะพูดถึงค่าอิเล็กโทรเนกาติวิตีนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ค่าอิเล็กโทรเนกาติวิตีเนาะเราเรียกย่อๆว่าค่า EN นะครับค่า EN ถามว่า EN คืออะไรนะเขาบอกว่าคือความสามารถของอะตอมในการดึงดูดอิเล็กตรอนคู่ที่ใช้รวมกันนะให้เป็นโมเลกุลของสาร นะ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเรามีค่า EN มากเปรียบเสมือนเราเก่งนะเมื่อเราเก่งปุ๊บ เราก็จะสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยมีอิเล็กตรอนครบ8ได้ นะเพราะนั้นถ้ามีธาตุอยู่คู่หนึ่งมีตัวธาตุอยู่2ตัวเงี้ยแล้วเรามาดูค่า EN ตัวไหนที่มีค่า EN สูงกว่าตัวนั้นก็จะมีแนวโน้มว่าจะทำให้ตัวเองนั้นมีอิเล็กตรอนครบ8ได้อย่างแน่นอนส่วนตัวที่น้อยกว่านั้นอาจจะครบหรืออาจจะไม่ครบก็ได้ นะ ทีนี้มาดูแนวโน้มค่า EN เขาบอกว่าเมื่อพิจารณาตามคาบนะเมื่อพิจารณาตามคาบ อันแรกเขาบอกว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามเลขอะตอมนะ เนื่องจากในคาบเดียวกันนั้น อะตอมของธาตุหมู่1มีขนาดใหญ่ที่สุด และหมู่7มีขนาดเล็กที่สุด ความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนตามคาบจึงเพิ่มขึ้นจาก1ไปยัง7ดังนั้น ในคาบเดียวกันหมู่1จะมีค่า EN น้อยที่สุดหรือต่ำที่สุดส่วนหมู่7จะมีค่า EN สูงที่สุด ถัดมาถ้าพิจารณาตามหมู่นะ เขาบอกว่ามีแนวโน้มลดลง เมื่อเลขอะตอมเพิ่มขึ้นนะเนื่องจากขนาดของอะตอมที่เพิ่มขึ้นเป็นผลให้นิวเคลียสดึงดูดอิเล็กตรอนได้ลดลงนะครับ ทีนี้ถ้าพี่มาวาดแนวโน้มเนาะ เอาในคาบเดียวกันก่อน ซ้ายจะมีค่า EN น้อย ขวาจะมีค่า EN มากนะเราไม่สนใจหมู่8นะ บนจะมีค่า EN มาก ล่างจะมีค่า EN น้อย เพราะฉะนั้นแนวโน้มจะเป็นแบบขวาบนนะยิ่งใกล้ขวาบนยิ่งมีค่ามากแต่หมู่8ไม่มีค่า EN แต่ทีนี้มันดันมีข้อยกเว้นนะ อย่างแรกเลย นะตัวที่มีค่า EN สูงที่สุดหนูจำไว้เลยฟลูออรีนนะฟลูออรีนนะ EN สูงสุด นะฟลูออรีน EN สูงสุดนะและถ้าเรียง ธาตุที่อยู่ในละแวกของฟลูออรีนจะเรียงได้ดังนี้คือฟลูออรีนมากกว่า O ออกซิเจน มากกว่า Cl คลอรีน มากกว่า N ไนโตรเจนและมากกว่า Br โบรมีน นะเพราะฉะนั้นธาตุ5ตัวแรกที่มีค่า EN สูงสุดคือ F O Cl N Br นะแล้วอย่างที่พี่บอกไปว่าหมู่8ไม่มีค่า EN แต่มีข้อยกเว้นนะมันมีหมู่8 2ตัวที่มีค่า EN นั่นคือ KR คริปตอนและ XE ซีนอน นะฮะสองตัวนี้มีค่า EN สามารถเกิดพันธะได้ นะซึ่ง การเกิดพันธะของ KR กับ XE เราจะเรียนในบทของพันธเคมีนะจะได้เรียนในบทของพันธเคมีนะครับ แล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้านะครับสวัสดีครับ